บรรยากาศหอมดอกลำไยแม่อยากทำลำไยแล้วครับของสวนตัวเองแต่ก็มาดูสวนคนอื่นแบบ อยากถึงเวลานี้เร็วๆนะครับเป็นความสุขนะครับจริงๆเลยทุกครั้งที่เราเห็นดอกของลูกค้า
อืม
นะครับก็จะเห็นว่ามันออกมาแบบสดใสและมันออกมาแบบออกมาเขาเรียกออกมาแบบเฉยๆนุช
จ้ะ
ออกมาแบบนิ่งๆค่อยๆทะยานออกมา
ออกมาทั้งหมดด้วย
ทั้งหมดแต่เขาออกมาคือ
จ้ะ
น่าจะเต็มร้อยนะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วเจ้าของสวนนั่น
มีใบออกมาหน่อยๆ
นั่นเห็นเจ้าของสวนมาแล้ว
เหรอ
ไม่ได้นัดหมายนะครับ
เอาเหรอแอบมาอ๋อ
เขาขี่รถเก๋งมาด้วยแอบมานะครับ ไม่ให้เข้าหรอกครับรถจอดขวางอยู่ด้วย
<chuckles> สวยมากๆเลยเขาก็คงมาเช้าเย็นกลางวันเช้าเย็นกลางวัน
ใช่ใช่
จ้ะ
สวัสดีครับวันนี้พามาชมบรรยากาศดอกลำไยนะครับที่เราเคยมาถ่ายตอนเป็นคลิปสอนวิธีการพ่นนะครับสวนไข่นุช สวนน้องฝ้ายสวนน้องเหยาที่บ้านแหลมโป่งน้ำร้อนจันทบุรีครับ สองรอบนะครับโดยการใช้15
จ้ะ
2 17แล้วก็ท็อปเอ็นแล้วก็เมกะซิงเปิดตาดอกไปแล้วนะครับ สองรอบแล้วก็ได้พ่นบำรุงรอบที่1โดยการใช้15 2 7โลครึ่งแล้วก็ซิงค์นะครับขีดครึ่ง ดูนะครับเข้ามาดูใกล้เลย มุมนี้ครับก็จะเป็นมุมที่เราเห็นอยู่อันนี้จะเป็นต้นแรกเลยนะครับที่เราฉีดกันนะวันนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบ 30 วันแล้วมั้งเนาะ นี่ครับดูออกมาโหอ้วนจัดๆเลย
จ้ะ โอ้โห
นี่ฮะ อ้วนจัดๆเลยอะ
สวยเลย
นู่นฮะอ้วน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 มาหมดเลย ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเป็นทรงนี้เราดึงอย่างเดียวเลยเพราะผมเน้นย้ำเสมอว่าถ้าสูตรสารถึงฉีดสารเปียกฉีดสารให้ครบ แล้วก็ให้ปริมาณสารเข้าไปทุกอนูของต้นลำไยนั้นน่ะเราจะไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับ ดอกลำไยที่จะมีใบออกมาด้วย เท่ากับใบได้อีกชุดหนึ่งเลยนะนุช
จ้าแล้วออกมาอ้วนๆเลยเนาะ
ได้ใบเลี้ยงอีกหนึ่งชุดเลย ใช่ออกดีมากนะฮะแล้วไว และที่สำคัญครับข้างล่างข้างบนออกเหมือนกันนะข้างล่างข้างบนออกเท่ากันเลยเดี๋ยวเรามาดูมุมด้านในบ้างเพราะว่าอันนี้มันคือด้านนอกนะครับด้านนอก
จ้า
ที่ริมถนนเลย
อยากเข้าไปตรงนี้เนาะ
โอ้โหนี่ฮะดูไกลๆก็นุชเห็นไหม
ซูม เห็นค่ะเห็นสวยจริงๆชอบความเสมอของเขาอะเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับ
แล้วมีใบมาด้วย
ใช่
มีใบมาด้วยแต่ว่าชอบแบบอวบอวบเลย
นี่ดูขิงดูขิงนุชดูขิง นี่นะครับอวบเลยอ่ะ นี่ขิงอนุดูขิงอนุจะหลุดไหม
อืม
นะครับปิดขิงได้ไหม
ความอวบ
ว้าว
หลุดเลยกระเด็นเลย
ครับ นี่ออกอ้วนๆเลยนะฮะ
อ้วนๆเลยเนาะ
ใช่ครับอันนี้
ทีนี้ก็ดึงอย่างเดียว
ครับ
ดึงอย่างเดียว
น้องเขากังวลอยู่นะครับว่านุชน้องเขากังวลนะ
อ่า
เนี่ยครับดูช่อนี้ดิจะเป็นไงใบจะเป็นไงจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะว่าหนึ่ง
จะเป็นไง
ปัจจัยในการที่
มันจะเป็นไง
ปัจจัยที่จะทำให้ลำไยใบแรงได้คือหนึ่งไนโตรเจนเยอะ
อ่ะ
ถามว่าตอนนี้มีไนโตรเจนไหม
มีจากฝน
แรงตายห่าเลยตอนนี้
เอาเหรอ
<laughs> ร้อนแรง
เอาที่นี่ไม่ตกเหรอ
ใช่ไม่ตกครับแล้วน้องก็เดินน้ำดูขิงเฮ้ยนี่ไง ดูลำไยเนี่ยให้ดูที่พื้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ครับนี่ใบขิงนี่
ร่วงเลย ขิง
ใช่ครับนี่ฮะขิงร่วงแล้วเห็นไหมฮะ
เห็นไหม นี่ขนาดเขาเพิ่งถมทางไปนะ
ใช่ครับ
จ้ะ
นี่คือเพิ่งร่วงแล้ว
ขิงก็ร่วง
นี่ครับนี่เลยนี่ชัดเจนเลยนะครับ
เสียงดังโป๊ะปะโป๊ะปะ
เดี๋ยวเริ่มไปดูข้างในกัน
จ้ะ
ไปดูข้างในดูช่อในร่มมั่งนะครับว่าจะมีไข่ปลามาไหมโหขนาดในร่มนี่คือในร่มจัดเลยนะ
ร่มต้นไม้ด้วยนะ
จะมีโอกาสโดนแดดหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็มีฟอร์มดอกมาแล้วแต่ก็จะผอมหน่อยเพราะว่าเรื่องกิ่งนะครับไปดูข้างในกัน
ก็อาจจะผอมหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนนุชมั่ง นะฮะ
เสื้อสดเนาะ จะสงกรานต์อ๋อจ้ะ
สงกรานต์ครับ ใช่ นี่ดูน้องน้องก็มีนี่ด้วย
พัก <laughs> น่ารักจัง
โอ้โห ข้างในนี่เห็นเยอะแล้วนุช
พึบพับ พึบพับไปหมดเลย
ใช่
แล้วค่อนข้างเสมอเลยเนาะ
แปลงนี้ลุ้
ต้นใหญ่มากนะ
นล้านเลยนะแปลงนี้บอกได้เลยลำไยเงินล้านแน่นอน
ต้นใหญ่นะคะ ต้นสูงต้นใหญ่
ครับลำไยเงินล้านแน่นอน
ต้องปรบมือให้คนฉีดด้วย เนาะ
ครับ นี่โหดูข้างล่าง ดู
โอ้โหข้างบนนั่นคือหมดเลย
โหขิ งหล่นขิงหล่น
ออกไปหมดแล้ว
ขิงหล่นตามมือเลย
ไหน
นี่ขิงหล่นตามมือเลย นี่ดูนี่ฮะนี่ฮะอาหารมันแรงพอเห็นไหมฮะ อาหารมันแรงพอไม่ต้องกลัวเลยว่า ใบมันจะแรงไหม นี่เราเดินมาตรงนี้ไหม
แรงก็แรงไปแต่ว่าดอกก็พุ่งขึ้นมา
ครับ ข้างบนนี้คือเป็นดอกหมดแล้วนะ
จ้ะ
เป็นดอกหมดแล้วเนี่ย
เป็นดอกทั้งนั้นเลย
บำรุงรอบหน้าก็น่าจะชัดเจนแล้วเนาะ
จ้ะ ต้นสูงนะคะ ต้น ไม่ใช่ต้นเล็กๆเลยแล้วก็รัศมีกว้างด้วยมีบางส่วนที่ชนกัน
น่าจะมา
ก็ต้องปรบมือให้คนฉีดจริงๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
น้องเทวินเป็นคนฉีด
ต้องบอกว่าแปลงนี้ครับน้องก็พ่นยาประมาณ 3 ถัง
ค่ะ เป็นคนพ่น
พอพ่นยาประมาณ3 ถังเนี่ยนะครับ น้องเขาจะพ่นบำรุงนะครับ พ่นบำรุงอยู่ไม่ใช่พ่นบำรุงพ่นสารครั้งแรกประมาณ8 ถังกว่าเลยนะเกือบ3 เท่าเลยนะ
อ๋อพ่นบำรุง
พ่นบำรุง3 ถัง
3
ใช่ครับ
พ่นสารจริงๆ
8 ถัง
เกือบ9
เกือบ9นะครับ8 ถังกว่า8
อ๋อ
ถังกับอีก400 ลิตรนะครับในครั้งแรกแล้วก็ลดลงมาเหลือ8 ถังนะครับแล้วก็ประมาณ7 ถังเพราะว่าต้นใหญ่
เพราะว่าต้นเขาใหญ่ แล้วก็ติดกัน
ผมเลยบอกไงครับว่า
ในบางโซน
อย่างน้อยต้อง2 เท่าครึ่งถึง3สำหรับต้นใหญ่นะ และสุดท้ายอ่ะ
ฝีมือเลย
เวลาบำรุงดอกก็ฉีด4 ถัง
ค่ะ
นะครับบำรุงดอกต้องมากกว่านะครับหรือเปิดตาดอกต้องมากกว่าการพ่นยาปกติประมาณ1 ถังนะครับอันนั้นก็ข้อสำคัญเหมือนกันบางคนบอกว่าฉีดสารเปียกแล้วทุกอย่างแล้วแต่เปิดตาดอกน้อย
อืม จ้ะ อืม
ถ้าเปิดตาดอกน้อยข้อเสียคือ จะอธิบายยังไงนุช มันก็ต้องให้ทั่วเนาะ
ก็ต้องให้ทั่วให้ชุ่มอ่ะ
เพราะเราให้อาหารทางใบ
สักรอบหนึ่งก็ยังดีเนาะให้มันแบบ
พอเราให้อาหารทางใบเนี่ย นึกในใจว่าเหมือนให้กินทางน้ำเกลือให้กินทางใบอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าให้กินไม่ทั่วมันก็ไม่อิ่มอ่ะ
ค่ะ เน้นๆอ่ะ
ใช่ครับ และเราต้องการดอกอ่ะเราไม่ได้ให้ปุ๋ยทั้งดินอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นต้องทั่วครับ
ค่ะ
ดูขิงมา เมื่อกี้เห็นคนมาจอดรถด้วย
ไม่มีแหว่งเลยเนาะ
มีคนขี่ผ่านไปอยู่ริมถนนนะแอบมาดูด้วย
เอาเหรอ อ๋ออ๋ออยู่ริมถนนนะคะเป็น
ใช่
ตัดเลี่ยงหมู่บ้านอืม
ระยะนี้เตือนภัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหนอนนะนุ่นเนาะ
หนอน
ต้องดูเรื่องหนอนด้วยนะ
จ้า
นุ่นมีเทคนิคไหมจะดูหนอนดูยังไง
ฮะ มันก็จะดูหนอนเนี่ย
ดูยังไงคะ
มันจะเป็นเม็ดเล็กๆใสๆเนี่ยค่ะ
มันเหมือนเห็บหมาวะ
ฮะ
เหมือนหมัดเอ้ยเห
มันเล็กมันเล็กมาก เนาะ
มือนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ใสๆเหมือนไข่เหาไหม
เหมือนไข่เหาอ่ะ
เคยเป็นไหมเคยเป็นไหม เราก็เตรียมแล้วก็จะมี เหมือน
บีบเป๊ะเลยไหม
หนอนม้วนยอดอะค่ะม้วนอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับมันนอนม้วนใบ
ม้วนใบข้างบนเนี่ยบนยอดเนี้ย พอถ้าเกิดเราเผลอเนี่ยคือบางทีรู้ตัวก็ หนอนตัวใหญ่ไปซะแล้ว
คลิปนี้ก็ดูยาวมันไปเลยนะนุ่นเนาะ
จ้ะ
คลิปนี้ไม่ตัดเลยนะ
ไม่ตัดเลยเหรอ
ดูยาวไปเลย
ไม่มีเวลาตัดใช่ไหม ช่วงนี้ชาตรีงานชุกมาก <laughs> ทุกคนก็เริ่มทำ
ทั้งงานสวนงานลูกครับตอนนี้
ใช่ค่ะ เริ่มทำสารกันแล้ว
มาเดินมาดูอีกหน่อยนึง
ค่ะ
มาดูมุมนี้ดีกว่านุช
ปีนี้ดูแลสมาชิกแบบอย่างใกล้ชิดเลยทางโทรศัพท์นะคะถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาในทุกระยะหรือในช่วงก่อนการพ่น
อันนี้ดูบรรยากาศในสวนครับก็มีการเมื่อก่อนนี่น้องเขาทำเตียงเลยนะก็คือใบมันร่วงมาจากการทำสาร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฉีดสารไม่ทั่วเนี่ยใบมันก็จะไม่ค่อยร่วง
จ้า
เราคิดไว้อยู่เสมอว่าเราให้สารทางใบ ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าให้น้อยไปเนี่ย ใบอ่ะ มันจะไม่ร่วง
ใช่อันนี้ใบร่วงเยอะเลยแต่ว่าสภาพต้นคือสด
ครับ
สดชื่นมาก ปลายใบไม่มีไหม้เลยเนาะ
บอกตรงๆเลยว่าบางคน ก็ต้องงงว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมันออกมาได้ไงวะเพราะผมมันไม่โทรม
ใช่ ต้นสดมาก
ที่นุชบอกเลยถูกต้องครับปลายใบไม่ค่อยไหม้
ค่ะ อ่า
นี่ดูได้เลยนี่สูตรเรานะครับ
จ้ะ
ถ้ามีไหม้นิดหน่อยจากการเปียกเยอะแต่ถ้าเป็นวิธีการแบบอื่นเราไม่รู้นะแต่เราเคยเห็นคุ้นชินคือปลายใบมันจะไหม้ไปครึ่งหนึ่งอะ
ไม่นิดหน่อย จ้ะ โอ้ยแล้วออกหมดเลยอ่ะ <laughs> ออกอะไรนะ
ออกไหม นะ ออก
นี่
ปักๆเลย
<laughs> โอ้โห
นี่ฮะ
กิ่งก็ร่วงไปอะไรไป
จริงๆแล้วชอบแบบนี้ไม่อยากได้ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
อยากได้ให้เป็นใบอ่อนหน่อยๆ
อ๋อ
ใช่แต่มันห้ามไม่ได้ครับ
กิ่งสะเดาอะไรไปบ้าง
ใช่ ขนาดบางคนบอกว่าเฮ้ย
โอ้โหต้นก็มีตั้งกี่ต้นยอดมีกี่ยอดก็ต้อง
ออกมา ใช่อยากให้มันมีใบเลี้ยงอีกนิดนึง
โอ้โหแล้วคือออกหมดเลย
นี่ฝั่งนู้นน้องเขาบอกเขากังวลมากเลยเพราะมันติดต้นไผ่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ฝั่งนู้นแต่เปล่าอ่ะไอ้ติดต้นไผ่ยาวกว่าพวกไปแล้ว
จ้า
ฮะ
กังวลที่ติดต้นไหวเพราะ <laughs> ต้นไผ่เพราะว่า
น้องเขากังวลเมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วนะคะแฟนน้องนะครับ
จ้า
แฟนน้องเขา ทักมาบอกว่าพี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมอะกลัวใบอ่อนมันแรงจะเป็นยังไงไหม
จ้า
ผมบอกว่าถ้าน้องมั่นใจว่าฉีดสารถึงแบบนี้แล้วพี่มาเช็คสถานะแล้วไม่ต้องกลัวแล้วนะครับไม่ต้องกลัวแล้วจัดการได้เลยเขาก็ฉีดไปบำรุง
จ้า อ่า จ้า ว้าว
ว่ามุมนี้ยาวเลยนุช
จ้าคือต้นเขาเล็กไง ต้นเล็กก็ ยาวก่อน
ที่เดินดูนี่เห็นหมดแล้วนะฮะ สูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไป
ซูมได้ไหมอันเนี้ยซูมไม่ได้ใช่ไหม
เรามาดูสูตรต่อไปกันนี่ดู บางคนบอกว่า ชาตรีเคยบอกว่าต้องฉีด2ตัวบวกเพื่อให้ใบมันบิดใช่ไหม
สมัยก่อนไง
สมัยก่อนไงแต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับดูฮะ
สมัยก่อนเนี่ย <laughs> สมัยก่อนคือเมื่อสัก4-5
นี่
ปีที่แล้ว
ให้ดูความแตกต่างนะครับคือใบไม่ทันแก่นะดูแก่เล็กๆเลย
จ้ะ ค่ะ
แต่ดอกก็มาปกติ
จ้ะ
ใช่ใบกำยังแตกอยู่เลยนะครับแต่สมัยนี้เปลี่ยนไปเทคโนโลยีเกี่ยวกับ การพัฒนาสูตรวิธีการเปลี่ยนไปแล้วผมก็เลยปรับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องยึดติดกับสูตรเดิมๆเนาะ
นะครับ ไม่ต้องยึดติดอดีตนะครับให้ใช้10 5 2 17นะครับ
ยิ่งเปลี่ยนยิ่งดี
กับซิงค์ฮะเนี่ยครับขิงหลุดแล้วก็ใบไม่ต้องรอ
จ้ะ ค่ะ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องเบรกใบนะครับดึงอย่างเดียวเลย
ค่ะ ใช่
แล้วพี่น้องเห็นว่า ช่อโคตรอ้วน
คนมาก
ช่ออ้วนมากนะฮะปักๆเลยถ้าอย่างเงี้ยมันจะไปจบอยู่ประมาณเนี้ย
สวยๆเลยเนาะ ดียังไง
ข้อดีคือ ดึงอย่างเดียว
ค่ะ
ดึงแล้วก็สบายใจดอกมันสวยไม่ต้องไปนั่งเครียด
ช่ออ้วน
แล้วการดึง
โอกาสติดดี
การบำรุงดอกเยอะๆ10
สูงมาก
5 2เยอะๆเนี่ยสำหรับลำไยนะมันจะทำให้ลูกติดดก
ค่ะ
นะครับลูกติดดก
อืม
โอ้ต้นนี้มาหมดละ
ค่ะต้นนี้เล็กกว่าเพื่อนก็เลยมา
จริงๆมาดูฟอร์มนี้ก็ได้นุช ฟอร์มนี้จริงๆแล้วบางคนก็กังวลมากกันเนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นดอกยังไงวะเฮ้ยมันออกมาแบบนี้มันจะเป็นยังไงต่อวะบางคนก็กังวลอยู่นะ แต่พอมาดูลักษณะของการออกดอกนะครับดูฮะ ใบไม่ต้องแก่ครับ แล้วอยากจะบอกว่าแปลงนี้ไม่ได้พักปีนะ
จ้ะ
ปีที่แล้วก็ทำนะครับปีที่แล้วพ่อเขาก็ทำนะครับการทำลำไยอ่ะปีที่แล้วอ่ะทำไปแล้วอ่ะทำคือทำใช่ไหมนุช
ใช่
ออกดีหรือไม่ออก ก็คือทำลาดก็คือลาด
ราดก็คือ เหมือนถ้าเป็นเราก็ใช้
ใช่ไม่ใช่พักปีนะครับแปลงนี้ไม่ได้พักปีนะครับเพราะลาดคือการทำลายระบบไปแล้ว
ราดคือราดแล้ว ใช่
การทำลายล้างไปแล้ว อยู่ที่ว่าคุณทำลายล้างทางดินด้วยและทางใบด้วยหรือทำลายล้างทางใบอย่างเดียว
อืม ออกไม่ออกไม่เกี่ยวบางคนบอกว่าราดแล้วไม่ออกก็เลยทำเร็ว
ไม่เกี่ยวครับ ไม่ได้
ก็เลยใช่
ใช่
มันก็
แปลงเนี้ย
ไม่ออกแล้วไม่ออกอีกก็ได้เหมือนกันไม่อยากให้พลาดตรงนี้นะคะ
ครับ เคยเห็นคนทำลำไยไม่ออก3 ปีไหมอ่ะเคยเห็นคนลำไยไม่ออก5
ใช่ค่ะ
ปีติดไหมอ่ะ
ค่ะอาจ
เคยเห็นคนลำไยที่ทำลำไยปีแรกไม่ออกไหมอ่ะมีครับ
ค่ะ ด้วยสาเหตุนี้ด้วยนะคะก็ไม่อยากให้
ใช่
ประมาทในจุดนี้ อ๋อเรามายนชมเจ้าของสวนกัน
จังหวะน้องมาพอดีไม่ได้นัดหมายนะครับน้อง
นะ ค่ะ
ผมรู้แลตัวเล็กไปเลยอ่ะผมแลตัวใหญ่แล้วก็เตี้ยไปเลยน้องสูงเท่าไหร่ฮะ
มาเจอพอดีเลย <laughs> จ้ะ <laughs>
180 โอ้เนี่ยสูงเนี่ยฉีดยาสบายเลยนะฮะ
ใช่ใช่
นี่ครับน้องออกดีมากเลยนะครับอันนี้ก็คือน้องเจ้าของสวน
จ้ะ จ้ะ
สบาย
ยาวไวมากเนาะแล้วมันก็เป็นไปตามขั้นตอนเนาะเป็นตาม step เลย สะสมอาหารทำสารเปิดตาดอก2 รอบแล้วที่ก็ดึง อายุ1 เดือนนะคะเนี่ย1 เดือนยาวขนาดนี้แล้ว เพราะว่าเขาทำสารวันที่
เคมีหนักๆก็
1 มีนานะคะ เพราะว่าวันนี้วันที่1 เมษา ก็31 วันพอดี ก็เป็นไปตาม step เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่า สะสมอาหารดี บำรุงต้นมาดี พ่นสารทั่ว แล้วก็ปริมาณสารที่ได้รับคะ
นี่เลยนุช ตรงนี้ต้นใหญ่
โอ้ แล้วแดดแรงมากด้วย เดินไปนู่น เลย ไกลมาก
ถ้าเกิดมันต้นใหญ่เนี่ยปริมาณสารถ้าเกิดว่ามันได้น้อยก็จะรู้แล้วแหละ
เห็นอย่างนี้เป็นใครก็หลงสวนเนาะ ปีนี้ก็หา <laughs> ปีนี้ก็ขอให้ทุกสวน ทำลำไยแบบมีความสุขนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่า ไม่มีความสุข รู้สึกว่ากังวล ทักมาหาเราเลยนะคะ หลังจากที่เปิดใจอยากใช้แล้วก็ทักมาหาเราได้ โอ้
สวยงามโอเคนะครับ
สวยเลย
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางของเรานะครับ
จ้ะ
อะไรนะครับไปงี้ฮะ
ฮะเฮ้ยเสื้อโดนแดดมันจะสวยมากนะจ้ะ
อ๋อเหรอฮะ มาปิดคลิปตรงนี้เลย
จ้ะ เย้
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางของเรานะครับสูตรลำไยกับนายชาตรีนะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆได้ในทุกช่องทางเลยที่ท่านรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฝากกดกริ่งติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป ผมชาตรีกับ ตากล้องสุดสวยของผมครับนุชครับไปก่อนครับ
นดจ้า สวัสดีค่ะ